ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทอีกแล้วพี่น้อง เดินทางพี่น้อง มื้อนี้พาลูกชายไปหาหมอพี่น้อง ขี่รถมันแฮงโพดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยินดอกพี่น้อง เสียงรถ เฮากำลังเดินทางพี่น้อง โอ้ย กำลังเดินทางพี่น้อง หนทางพี่น้อง ควันอยู่กุ้มๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่ป่าพี่น้อง ทางอะ รถไถเขาเจ้าไปสวนไปไฮ่เขาเจ้าพี่น้อง เขาเจ้าปลูกมันพี่น้องเอ้ย สวนมันเขาเจ้า กำลังถาง กำลังสิปลูกแล้วว่า กำลังสิเขากู้แล้วแหละพี่น้อง สิอาจจะลายตาเลยเด้อพี่น้องเด้อ รถมันแล่นไวพี่น้อง เข้าเมืองก็ซ้ำบ่ได้เข้าเมืองพี่น้อง ทางก็กุ้มๆ อยู่ ขี้ฝุ่นไงง่องเลย โอ้ เสียงหูลายตาแล้วบาด ฮอดหมู่บ้านหยังเฮาบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย จักเป็นบ้านหยัง บ้านเขาเจ้า ฮอดวัดพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านที่เฮาเคยมาเทื่อหนึ่ง แต่เฮาจำบ่ได้จะเป็นบ้านหยัง สังเกตทางพี่น้อง ควันกุ้มๆ คิดว่าเป็นไฟแดงพี่น้อง บ่แม่น ขี้ฝุ่นพี่น้อง ไงง่องเลย สวนยางเพิ่นพี่น้อง รถก็แล่นไวจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ควันกุ้มๆ เลย สวนยางเขาเจ้า ป๊าด ต้นใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย งามอีหลีแท้นี่ บ่ได้มาโดนเลยพี่น้อง เป็นต้นยางก็ใหญ่เลย ฮอดหมู่บ้านหนึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ เป็นบ้านหยังพี่น้องเอ้ย บ้านนาสีดาหรือบ้านคำสีดา บ่ฮู้กันพี่น้อง บ้านนาสีดาพี่น้อง บ้านนาสีดา บ่ฮู้ว่าเมืองหยัง เมืองหยังล่ะพี่น้องเอ้ย เฮามาตลอด แต่เฮาบ่ฮู้ว่าเป็นบ้านหยังพี่น้องเอ้ย บ่ได้อ่านเบิ่งเนาะ บ้านเขาเจ้าครับพี่น้อง หลังก็ธรรมดาอยู่พี่น้อง ไปเฮ็ดนาแซงพี่น้องเอ้ย ມາຮອດໂຮງໝໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຄລີນິກພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືເພິ່ນຊິສ້າງເປັນໂຮງໝໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ລາວເປັນບ້ານ ສ້າງບ້ານນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມູນລະຄ່າບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍລ້ານເຕີບພີ່ນ້ອງ ເປັນຮ້ອຍລ້ານພຸ້ນຈັກພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງບັກໃຫຍ່ນະພີ່ນ້ອງ. ພາໝໍໂຊກມາຫາໝໍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ນອນຫຼັບຢູ່. ໂຮງໝໍຄລີນິກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນໂຮງໝໍນັ້ນດອກ ຄລີນິກເພິ່ນ ຊິເສຍແພງເດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຮງຄລີນິກເສຍແພງ. ເພິ່ນກຳລັງກວດເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງ ຖາມລາຍລະອຽດອີກເນາະ ເອີ້ນປະຫວັດ ລູກຊາຍນີ້ບໍ່ເກີດປະຫວັດບໍ່? ເດັກນ້ອຍບໍ່ທັນມີປະຫວັດເນາະ ມີແຕ່ໄຫ້ນະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນໄອພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍຈະມາພາມາກວດເບິ່ງ. ຊຸມປ້າລາວເຂົ້າໄປໃນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປ້າແດງເຂົ້າໃນແລ້ວ. ເຮົາມາກັບຫຼານຊາຍເພິ່ນພາມາພີ່ນ້ອງ ລູກປ້າບົວ. ທາງຄືອີ່ຫຍັງ ໂອ້ ມາທາງຫຼັງ ກົ້ມ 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 ໂອ້ ມາພັດຫຼັບລູກຊາຍພີ່ນ້ອງ. ສະໄຕຂອງເພິ່ນນະ ຂີ່ລົດມີແຕ່ຫຼັບ ຈັກຮ້ອນຈັກໜາວບໍ່ຮູ້ ຫຼັບແບບບໍ່ຕິງບໍ່ເນັງອີກເດ້ ຫຼັບແຕ່ຂຶ້ນລົດພຸ້ນ.
ຫຼັບຫວ່າງຫັ້ນນີ້ນະ ຕື່ນລະ
ແນ່ ງາມຊິໄດ້ກວດໄດ້ບາດນີ້. ໂອ້ຍ ຕົກໃຈ ລູກກໍຊິໄຫ້ ລູກຂ້ອຍຊິໄຫ້ ຕົກໃຈ ເຮີ້ຍ ບໍ່ຄືເດ້ເນາະ ຕື່ນມາມັນຢູ່ໃສເດ້ບາດ.
ຮອດໃສ ຮອດໃສ ຕື່ນມາພັດ ຕື່ນມາພັດໄດ້ນັ່ງ ບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດຊ້ຳ ແນ່
ແນ່
ແນ່ ແນ່
ດຽວມາພໍດູ ດຽວມາພໍລູກ ໂຊກ ຕື່ນມາເພິ່ນຕົກໃຈພີ່ນ້ອງ ຢ້ານ ຕາຕີຕາລາ <laughs> ໂຊກເອີຍ ໂຊກ ດຽວມາພີ່ນາຍ ບາຍບາຍເນາະ ບາຍບາຍ
ລົດຂອງກະຕື່ນ
ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍລູກ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ໂອ້ ຂະໜາດກໍຕື່ນຍັງບາຍບາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ໄມ່ທຳມະດາເດ້ລູກຊາຍນະ ຮູ້ຈັກຄວາມຄືຫຍັງ ເອີເລີຢູ່. ລຽກເບິ່ງປ້າບຸນນະ
ປ້າບຸນຢູ່ຫ້ອງນ້ຳ.
ແລ້ວແຕ່ນີ້ກໍເມືອບໍ່?
ຈັກແລ້ວ ເອົາກ້ອງໄປແລ້ວ.
ບໍ່ ແລ້ວນີ້ກໍເມືອແລ້ວເນາະ. ມີແຕ່ໝ່ອງດຽວເທົ່າໄປ.
แต่จักหน่อยเฮาสิตรวจลูกชายก่อนพี่น้องว่าเป็นหยัง อาการมีแต่ไอกับเป็นหวัดซื่อๆดอก บ่ได้ไข้ได้อิหยัง กลางคืนมีแต่ไอ อากาศเย็นบ่จักจั่งไอเนาะ เบิ่งอีกได้เพิ่นก็
ไปไหม
ไปไส
จักแล้ว จักคือกัน เคยมา
ถามเพิ่น
ถามเพิ่นจ้ะ แล้วมึงแม่หากันหาบ่ดี
ตื่นแล้ว ห้องจ่ายยาพี่น้อง
บ่นะ มีแต่ใบอยู่พุ่น
เออ ไปเอายาบ่นะ เป็นหยังสุ ให้เข้าไปเลยพี่น้อง เข้าไปในหม่อง ในการติดตามตนเองพี่น้อง เป็นจั่งใดบ้าง บ่ได้เป็นหยังเลย โอ้ คือมีแต่ไอซะแหละ คอก็บ่เจ็บ หมอว่าคอก็บ่เจ็บ ปอดก็บ่มี ปอดก็บ่มีอีก มีแต่ขี้ไห้นี่ เบิ่งเด้อหมู่นะ เอายาบ่บัดนี้ จ่ายยาก่อนพี่น้องเอ้ย